เป็นไงครับคุณน้าสำหรับการเปลี่ยนมาตรฐานของเรานะครับ หลังจากที่เราไปเจอ พอพานหลอกๆนะครับ เก้าหนึ่งขีดห้าพอพานของนิวยะนะครับเผอิญว่า เอ่อข้างล่างนะครับที่รองน่องหาย ก็เลยต้องจำเป็นต้องเพิ่มมาตรฐานมาเป็นกอไก่
กอไก่นวด
นะครับ แล้วก็ต้องมาเจอคนสวยมาบริการเราณตอนนี้
ครับกอไก่นวด
กอไก่นวด
ครับเดี๋ยวให้โค้ชนวดให้
ให้โคนไทยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ก่อนอื่นก็ happy ครับสำหรับวันนี้นะครับ การเดินทางทั้งขามาและก็ขากลับณปัจจุบันนี้นะครับส่วน
ครับ เหนื่อยจากทำบุญมา
ครับเปลี่ยนจาก อีกที่หนึ่งมาเป็นที่หนึ่งก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับตอนนี้ผมก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆครับ เพื่อ เอ่อชาวรถทัวร์ไทยของเราทุกคนนะครับ เก็บภาพไปฝากพี่ๆน้องๆนะครับจะเต็มครับสำหรับนิววิริยะยานยนต์ทัวร์นะครับ เต็มใจครับ เต็มใจอุดหนุนนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับ ยังไงซะโปรดติดตามตอนต่อไปครับว่าจะมีอะไรมา ให้พวกเราชาวรถทัวร์ไทยดู ขอบคุณครับ
แป๊วหลับ โค้ช
เออตอนนี้โค้ชกำลังโซยลูกชิ้นเป็น นะครับ ตอนนี้โค้ชของเรานะครับ น้องน้องคนเมืองฝางนะครับ
ข้าวข้าวหน้าดู
สาวสาวเมืองฝาง
เอามือขวา
กำลังเอ่อเติมพลังงานนะครับ กำลังกำลังโซยลูกชิ้นครับ เพราะว่า เอ่อเนี่ยเนี่ยการมาแต่วานแต่วานนี้ครับตอนแมลง
อาบน้ำอาบ
อย่าบอกว่าน้ำมาได้อาบ
น้ำน้ำอาบแล้วครับ
อ๋ออาบแล้ว
น้ำอาบแล้วครับ แต่ว่า น้องก็เปิ้นเปิ้นกระจมนะครับ ว่าอิดยังนักเลย เพราะว่า แต่คืนเนี่ยมาจากกรุงเทพมาถึงตีห้ามาถึงกับผ้าผ้าห่มทำความสะอาดรถ จัดระเบียบอะไรอย่างก่อนจะไปทำงานส่วนตัวกัน
ครับ
จัดหนักครับเวลา
เนี่ย คนขับไม่ขับขึ้นขับเองเลย
ครับคนขับ
โอ
ครับผ้มประมาณนั้นนะครับ
กับเมียเขาเชื่อแม่
โอ้ลำขนาด